เทิร์นคู่แรกครับบอตอครับ battle คู่แรกในรุ่นของรถบ้านตันหกครับ
ใน แน่ๆครับ
track A ครับ ช่างหนิงว่าเกียร์ครับ ส่วนใน track B ครับ ช่างหนุ่ยเบิร์ดคลองสิบเอ็ดครับ คู่แรกรถบ้านตันหกครับบอนตครับ
เอ่อหนึ่งสองสี่กับหนึ่งศูนย์ห้าครับหนึ่งสองสี่หนึ่งศูนย์ห้ายังไม่เอารถเข้ามานะครับหนึ่งสองสี่กับหนึ่งศูนย์ห้าครับ
หนึ่งแปดสามแปดหนึ่งหกเก้าสี่ครับใครยกครับ ชนะไปต่อครับแพ้กลับบ้านเลยครับ
เสียงมันหายไปหมดเลยว่ะ
สิบจุดเจ็ดสามสองครับ track B ครับ หน่วยเบิร์ดเข้ารอบครับ สองร้อยหก คู่สองครับ
หนึ่งเก้านี่ก็จะเป็นนะครับ หมายเลข
วันนี้ครับจากอู่ช่างแว่น
อ่ามาดู
รันนี้เป็นการวิ่งในรอบของ สิบหก คันครับ
แชมป์บางทีครับ
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ครับ ช่างแว่นเข้ารอบครับ
ลูกเบรกแดงเฉย
สิบเอ็ดสามเอ้าสิบเอ็ดสามเจ็ดห้าสิบเอ็ดสามสี่หนึ่งครับ
ไม่อยากจะเชื่อไอ้รถลูกเบรกแดกได้ไงวะ โอ้เป็นไปได้ไง รถลูกเบรกเสือกผ่านเข้ารอบเฉย
หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสองครับ อันนี้ครับเชียงกงกำแพงเพชรครับส่วนแท็กบีครับตู่ตายบางมดครับคลองสิบเอ็ด
มาดูครับใครจะได้มีใครผ่านเข้ารอบแฟนการเป็นการที่สามครับ
หนึ่งหกสามแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ครับ สิบจุดห้าห้าหนึ่งครับสิบจุดแปดสามห้าครับเชียงกงกำแพงเพชรครับ ตอนนี้อารมณ์เย็นครับ
รับทราบครับในคู่สี่ครับรอคนขับนะครับคนขับรถไปเมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวพักเคลียร์ track สักครู่นะครับสองคันเมื่อกี้ น็อกอยู่ท้าย track เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ